สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ อันนี้นะครับช่างโต้งก็มาซ่อมเครื่องกับลูกค้านะครับ แชร์ประสบการณ์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้เครื่องสีข้าวน้อยอยู่แล้วที่ยังบ่รู้นะครับ อันนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ ผมก็สามารถเฮ็ดกันได้ทั่วไปนะครับ อันนี้พัดลมมันรั่วนะครับ ถ้าเปลี่ยนใหม่ทั้งโครงนะครับ มันก็ราคาแพงนะครับ ช่างโต้งก็ปะให้กับลูกค้านะครับ จริงๆปะเอาก็ได้นะครับ อยู่คือกันนี่ครับ เห็นบ่ มันจะมีฮูนะครับ ใส่โดนไปมันจะเกิดการเสียดสีของแกลบนะครับ เฮ็ดให้เหล็กนะครับก็สึกไปเรื่อยๆนะครับ พอสึกไปเรื่อยๆมันก็ซอดนะครับ ฮำมันก็ฟุ้งกระจายออกมานะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้นะครับ เอา ทางสะคอนกรรไกรตัดนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ที่เราจะเอามาปะนะครับ เนี่ย เห็นบ่ครับ ก็หาได้ทั่วไป อันนี้ก็คืออย่าเลือกเอาคู่ใหม่หลายนะครับ เอาคู่ที่มันห่างมันเพนะครับ ผม นี่นะครับ เห็นว่ามันแตกส่วนนองแล้วนะครับ เพิ่นบ่ใส่ละ หรือว่าจะเอาไปใส่อยู่ก็ช่างโต้งก็ตัดให้แบบว่าให้จ่งไว้ให้ใส่ได้คือเก่านะครับ นะฮะ เสียดายนะครับ ตัดไว้ขอบเทิงนะครับ ผม ที่นี่นะครับ เฮาก็จะเอามาปะนะครับ ผม เนี่ย เอาแผ่นยางในฮองก่อนนะครับ เพื่อความยืดหยุ่นนะ เวลาแกลบเสียดสีถืกยางแล้วมันก็จะ การเสียดสีของแกลบมันก็จะบ่รุนแรงนะครับ ที่นี่ก็สังกะสีนะครับ สังกะสีหลังคาเหล็กเมทัลซีทเฮานะครับ ผม หรือว่าสันไทยบ้านเฮานะครับ เฮาก็วัดได้ขนาดที่พอดีนะครับ ผม ในขนาดพอดีปุ๊บ นี่มันก็สิประมาณนี้ เฮาก็ตัดนะครับ เอากรรไกรตัดเลยครับ ผม บ่ถนัดใช้กรรไกรแข้วกัดเด้อครับ ช่างสาคร ตัดเพื่อนะครับ อย่าพอดีหลาย โอ้ย เอาเรียบร้อยครับผม เอาเฮ็ดจั่งใดครับบัดนี้ ช่างสาคร เอาไปนาบสังกะสีใส่ก่อนแล้วตีเข้ามุมครับผม เอานะครับ เอามือตีเลยครับผม บ่ใส่มือ เอาใส่ค้อนมาเอานะครับ ตีให้มันเป็นลายขนาบกันลงไปครับผม เพื่อเข้าไปข้างๆนะ เพื่อ นี่เลย
มันสิยิงได้
เอาฝากเข้าไปซื้อ เฮาก็ยิงแต่หม่องนี้ก็ได้ เออ นี่แหละครับ ตีให้มันเรียบครับผม เอานิ้วฮองนำครับผม ครับผม ผมบอกโลดครับผม เรื่องตีค้อนตีหยังนี่ไว้ใจผมโลดครับเนี่ย <laughs> ไว้ใจช่างโต้งเลยครับ <laughs> อย่าตีมือข่อยเด้อตี บ่ต้องห่วงดอก แต่มือข่อย ข่อยยังบ่ละเว้น <laughs> นะครับ นะครับผม เฮาได้ระดับที่เฮาต้องการแล้ว เฮาก็เอาปะเข้าไปครับผม ยิงล่างก่อนก็ได้ครับ ถ้าไม่ถนัด ยิงให้มันอยู่สื่อแกนะครับ แกซ้ายกับแกขวานะครับผม ให้มันส่ำกันไหมน่ะ ส่ำกันแล้วก็ยิงใส่แกก่อนครับผม อ๋อ ยิงได้เลยครับผม แล้วก็เอาสกรูใส่ทีหลัง ว้าย เฮ็ดไปทั่วเนาะ โอ้ ใส่ดอกสั้นเนอะครับ นะครับ นี่ก็คือช่างผู้ทำงานนานนะครับ ของช่างโต้งนะครับ อยู่นำกันมาหลายปีแล้วนะครับ ขันน็อตนะครับ ก็ โอ้ เป็นไก่ร้ายกับมอๆ กันนี่ เออ เอา นะครับ อย่ากดแรงครับผม ค่อยๆ เข้าไปครับผม ค่อยๆ ยู้เข้าไปครับ อุ้ย สุยนิ้วนิดนึงนะครับผม นี่นะครับ เฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งนะครับ ว่านี่หวาดเสียวนะครับ บัดนี้ก็สิยับนิ้วออกตัว บัดนี้เลี้ยวเบิ่งแล้ว ส่งอันนี้ออกห่างกว่าเก่าเลยนะครับ อันนี้ นั่นครับผม เอ้ย ลุ้นๆ ครับว่าสิได้นิ้วให้สิเข้าก่อน เอ้ย ดอกมันบ่เข้าเลยนะ เอากดเข้าไป กดเข้าไป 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 ออกแฮงดันครับผม ห้ามตดเด้อ เอา เดี๋ยวเอาบัดนี้ช่างสาครมาถ่ายนะครับ ช่างผู้ทำงานนานของผมถ่ายให้บัดนี้ มาบัดนี้ เอา อันนี้ เอ้ย จะแม่นเข้าดีคัก
คมพัน
ผู้ทำงานนานนะครับผม สมคำล่ำลือนะครับ นะครับ เรียบร้อยครับผม ซ้ำดู นั่น มันเข้าง่ายอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวเราสิย่านคนแย่งฉายาเรานะ ช่างผู้ทำงานนานนะครับผม นะครับ ตัวนี้คือเฮาซ่อมแบบว่าใช้งานได้ครับผม บ่เน้นสวยงาม แต่ว่าเน้นเอาใช้งาน แล้วก็ใช้งานได้ดีครับผม เน้นใช้งานนะครับผม ครับ ข้อควรระวังนะครับ เวลาเคาะนี่ห้ามเอานิ้วมาห้องนะครับ ห้ามเอานิ้วมาห้องนะครับผม เคล็ดบ่ลับนะครับ คันมันเข้ายาก เฮานำร่องก่อนก็ได้ มันจะบ่หนีจากฮอยนะครับ นะครับ เรียบร้อยครับผม ทางพุ่นก็ปล่อยไปเลย บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่ามันรั่วอยู่นี่นะครับผม ข้างหน้าถ้ารั่วข้างพุ่นก็เฮ็ดคือกันนะครับ